เปิดโมเมนต์สุดอบอุ่นไฮโซหมื่นล้านสวมกอดคุณพ่อหลังจากไม่ได้เจอกันนาน 3 ปี เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำเอาคนดูน้ำตาคลอไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ เมื่อไฮโซณพ ณรงค์เดช โพสต์คลิปสวมกอดคุณพ่อเกษมพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า How I have missed you Dad ผมรอโอกาสที่จะได้พบคุณพ่อหลังจากไม่ได้พบกันมาเกือบ 3 ปี ขอบพระคุณงานของคุณลุงในวันนี้ทำให้ผมมีโอกาสได้พบท่านอีกครั้งครับ ผมเล่าว่าน้องพบตีกอล์ฟได้แล้ว คุณพ่อก็บอกว่าไม่ได้ตีกอล์ฟมานานมาก พ่อตีไม่ไหวแล้ว Our good time at the golf club, drinking wine, drinking at your favorite pizza restaurant, always in my good memory ครับ Dad ได้กอดคุณปู่แทนหลานๆ Thank you for your warm hug พวกเราคิดถึงคุณปู่เสมอครับ โดยทั้งคู่นั้นได้พบกันในงานเปิดตัวหนังสือนักสู้อานันท์ โดยในงานดังกล่าวนพนั้นได้เข้าไปกราบคุณพ่อ ซึ่งทั้งคู่นั้นไม่ได้พบเจอกันมานานถึง 3 ปีเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่คลิปเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ So happy for you ดีใจด้วยนะคะ คุณพ่อคงคิดถึงคุณนพมากเหมือนกันค่ะ น่ารักที่สุดครับพี่นพ ดีใจกับพี่นพด้วยมากๆค่ะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ